สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ช่อง ME MIZEZYY นะคะ วันนี้ไม้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ลูกปัดนะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ลูกปัดอันดามันนะคะ ของจังหวัดกระบี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้ไม้จะพาชมที่พิพิธภัณฑ์กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ในพิพิธภัณฑ์นะคะ อันนี้ก็เป็นลูกปัดขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่มาก สวยอ่ะ ว้ายมีลูกปัดเล็กๆเต็มไปหมดเลย อันนี้เป็นลูกปัดเล็กๆ อ๋อ อันนี้ก็เป็นลูกปัดเหมือนกัน มีแต่ลูกปัดเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นหลักฐานร่องรอยการค้นพบลูกปัดในประเทศไทยค่ะ อันนี้ก็จะมีประวัติของ หลักฐานต่างๆนะคะ เดี๋ยวไม้ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะทุกคน
สำหรับพิพิธภัณฑ์ลูกปัดอันดามันแห่งนี้นะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านประวัติศาสตร์ ศิลปะและวัฒนธรรมของจังหวัดกระบี่ค่ะ และกลุ่มภาคใต้ฝั่งอันดามันสร้างขึ้นเพื่อต้องการบอกเล่าเรื่องราวต่างๆของเมืองกระบี่ค่ะ และเชื่อมโยงความเป็นมาในอดีตตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่ถ่ายทอดผ่านกาลเวลาจนถึงปัจจุบันค่ะ รวมทั้งเป็นสถานที่ที่นำเสนอผลงานทางด้านศิลปะผ่านการสร้างสรรค์ โดยศิลปินที่มีชื่อเสียงของไทยทุกแขนงเลยค่ะ ภายในศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมอันดามันแห่งนี้นะคะ ประกอบด้วย หก อาคารค่ะ โดยมีอาคารพิพิธภัณฑ์ลูกปัดอันดามันแห่งนี้นะคะ แล้วก็มีหอศิลป์อันดามันค่ะ มีอาคารแสดงนิทรรศการหมุนเวียน หนึ่ง และ สอง ค่ะ มีโรงเรียนต้นกล้าอันดามันค่ะ มีอาคารสาธิตการผลิตลูกปัดด้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะ มีห้องจำหน่ายสินค้าที่ระลึกด้วยค่ะทุกคน
ทุกคนคะ เดี๋ยวไม้จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นลูกปัดแก้วสีแดงอายุพันหนึ่งพันสามร้อยถึงสองพันปี ถูกค้นพบในแหล่งขุดค้นทางโบราณคดีสี่แหล่ง ทางชายฝั่งอันดามัน คือทุ่งตึกและนางหย่อนจังหวัดพังงาค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่บันทึกประวัติศาสตร์ของลูกปัดภาคใต้ค่ะ อ๋อ ตรงนี้เป็นจุดค้นพบลูกปัดทำจากหินแก้วและทองคำลวดลายสีสันสวยงาม รวมทั้งรวมทั้งเครื่องมือในการผลิต นักโบราณคดีสันนิษฐานว่าพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางทั้ง ห้า จังหวัดเป็นโรงงานผลิตลูกปัดที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลก โอ้ แล้วยังเป็นศูนย์การค้าและแหล่งอารยธรรมโลก ยุคโบราณด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแหล่งอารยธรรมของยุคโบราณค่ะทุกคน ว้าว ไม่น่าเชื่อว่าจะมีพิพิธภัณฑ์แบบนี้อยู่ในประเทศไทยด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นการจำลองลูกปัดต่างๆค่ะ นี่ก็จะเป็นลูกปัดที่โดดเด่นในภาคใต้นะคะ ก็จะมีหลายแบบเลย อันนี้ก็จะเป็นลูกปัดลายแถบค่ะ ลูกปัดตาหรือว่าลูกยอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกปัด ในห้าจังหวัดกลุ่มภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีสารคดีเกี่ยวกับลูกปัดให้เราชมด้วยนะคะ อ๋อ เป็นความเชื่อเกี่ยวกับลูกปัดค่ะ เขาบอกว่าหลากหลายเรื่องราวความเชื่อในพลังวิเศษ ที่สร้างมนต์ขลังของดวงตาที่สาม ทำให้ลูกปัดบางชนิดมีผู้ต้องการและแสวงหาครอบครอง ลูกปัดตานะเป็นหนึ่งในเครื่องรางของขลังที่เชื่อว่ามีคุณสมบัติในการคุ้มกันภัยอันตรายค่ะ ด้วยดวงตาวิเศษรายรอบตัวของลูกปัดตานั้น เป็นลักษณะของลูกปัดที่มีลูกลาลวดลายเป็นเหมือนดวงตานั่นเองค่ะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นลูกยอค่ะ อยู่ในกลุ่มของลูกปัดแก้วโมเสกค่ะ มีเทคนิคในการผลิตที่ซับซ้อน โห รูปตาจะเป็นแบบคู่ๆค่ะ บางครั้งก็จะเป็นแบบตาเดียวแล้วก็มีจำนวนตั้งแต่สามถึงเจ็ดดวงค่ะ มีตั้งแต่ตาธรรมดา ตาปลาหมึก ตาปลาวาฬ ตาตะกร้อ ตาโปน โห ตามที่เราจินตนาการเลยค่ะ อืม อันนี้ก็เป็นการจำลองรูปปัดลูกตานะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้ไม้อยู่ตรงจุดลูกปัดโบราณวัตถุอันล้ำค่าค่ะ เดี๋ยวไม้จะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้ไม้อยู่ที่โซนที่สามนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบจำลองของผ้าลายลูกปัดหรือเปล่าอะค่ะ ไม้ ไม้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ อืม อันนี้มีการแสดง เป็นวิดีโอประมาณนี้ค่ะ ตรงข้างหลังของไม้ก็จะเป็นลูกปัดต่างๆค่ะ อืม ขนาดตรงนี้เขาก็ยังแต่งเป็นลูกปัดเลยนะคะ ว้าว ตรงนี้สวยมากเลยค่ะทุกคน ตรงนี้คืออะไรอ่ะ ไม่เห็นเขาเขียนอะไรไว้เลย แนวความคิดลูกปัดที่เกิดจากฝีมือคนพื้นที่ในอดีต แสดงให้เห็นถึงความมีอารยธรรม มีจิตใจ ที่ละเอียดอ่อนโน้มนำไปสู่ความงาม ความดีและความจริงใจ ลูกหลานควรเรียนรู้เพื่อตระหนักรู้ในคุณค่าและสืบสาน คุณวิเศษอันนี้สืบไปค่ะ โอ้ ตรงนี้มันเป็นการแสดง ของลูกปัดต่างๆค่ะทุกคน ตรงข้างหลังไหมนะคะ มันจะต้องเดินแบบระวังมากๆ เดี๋ยวจะชนของเขาแตกนะคะ โอ้ โอ้ อันนี้เป็นบรรยากาศเดี๋ยวมาให้ดูรอบๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไม้จะโฟกัสให้ดูทีละทีละจุดเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นบรรยากาศรอบๆก่อนค่ะ อืม ทุกคนคะ ตอนนี้ไม่อยู่ตรงลูกปัดจาก ลูกปัดจากราศีมงคลแห่งชีวิตค่ะ อันนี้ก็จะเป็นราศีต่างๆนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นลูกปัด ตามราศีค่ะ อย่างราศีกุมก็จะเป็นลูกปัดแก้วสลับสีค่ะ แล้วก็ราศีมีนจะเป็นลูกปัดหินสี ราศีเมษจะเป็นลูกปัดอัมพันทอง ราศีพฤษภก็จะเป็นลูกปัดแก้วสีเดียว ราศีเมถุนก็จะเป็นลูกปัดเขียนลาย ราศีกรกฎเป็นลูกปัดทรงทุ่น อันนี้ราศีสิงห์เป็นลูกปัดอิฐไส้ดำ แล้วก็ราศีกันเป็นลูกปัดนกแสงตะวันค่ะ ราศีตุลเป็นลูกปัดลายแถบ ราศีพิจิกเป็นลูกปัด ลูกปัดตาที่เมื่อกี้ที่ไม้บอกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นราศีธนูเป็นลูกปัดอินโดแปซิฟิกค่ะ แล้วก็ ราศีมังกรนะคะ จะเป็นลูกปัดแถวค่ะ เดี๋ยวไม้ให้ดูใกล้ๆค่ะ ทุกคนคะ ไม้ชอบอันนี้มากๆเลยค่ะ มันเป็นเหมือนแบบชุดมโนราของภาคใต้อะค่ะ อืม สวยมาก ไม้ชอบ แล้วก็เมื่อกี้น้องพนักงานเขาบอกว่ามีลูกแก้วเสี่ยงทายค่ะ ให้เรากดลงไปตรงลูกแก้วนี้นะคะ เดี๋ยวไม้จะลองกดตรงลูกแก้วนี้ดูกันค่ะ ใช่ไหม ทุกคนคะ พอเรากดแล้วมันขึ้นมาเป็น
คุณเสี่ยงทายได้ลูกปัดน้ำค้าง
ลูกปัดนะ
คุณเป็นคนจริงจัง มีระเบียบแบบแผน แต่มักจะวิตกกังวล ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพ
โอ้
จึงเหมาะสมกับลูกปัดน้ำค้างที่จะช่วยให้คุณ
ทุกคนคะ เมื่อกี้ก็เป็นลูกแก้วเสี่ยงทายนะคะ พอเรากดไปแล้วเขาจะก็จะ ระบบก็จะเสี่ยงทายให้เราค่ะว่าเราเหมาะกับลูกปัดแบบไหนนะคะ ไม่เหมาะกับลูกปัดน้ำค้างนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่จริงจังมีระเบียบแบบแบบแผนค่ะ อันนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวไม้ถ่ายให้ดูใกล้ๆค่ะทุกคนค่ะ ดูมุมนี้ไปก่อน อ่า อันนี้ก็จะเป็นลูกแก้วที่เหมาะกับ แต่ละคนที่เสี่ยงทายได้นะคะ อืม ทุกคนคะ อันนี้น่าจะเป็น chandelier นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ทำไมไม่รู้ว่าเขาแต่งเป็นรูปอะไร แต่ก็เป็นลูกปัดเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน ลูกปัดเปลี่ยนสีได้ด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นลูกปัดเหมือนกันค่ะ เขาแต่งด้วยลูกปัดไว้ค่ะทุกคน ทั้งหมดข้างหลังไม้นี้เป็นลูกปัดหมดเลยค่ะ โอ้ ในนี้ก็จะมีลูกปัด แต่ละช่องเป็นมีแค่ลูกเดียวค่ะทุกคนค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้ไม่อยู่ข้างนอกของพิพิธภัณฑ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายนอกของพิพิธภัณฑ์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหอศิลป์อันดามันค่ะทุกคน ทุกคนคะ อันตรงนี้ไม้อยู่ที่หอศิลป์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูป ที่ศิลปินต่างๆถ่ายไว้นะคะ แล้วก็มีการโชว์ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นรูป วิวของที่กระบี่ค่ะ อันนี้เป็นวัดอารามหลวง สถานที่เป็นบันไดทางขึ้นวัดแก้วโกวาราม ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองกระบี่ค่ะทุกคน ไม่ชอบรูปนี้ค่ะ เป็นไงคะ สวยไหมคะ อ๋อ รูปนี้สวยมากเลยค่ะทุกคน อันนี้อะไร เคยไหม กุ้งเคยสัญลักษณ์แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าชายเลน ทุกคนคะ อันนี้เขาทำใช้กุ้งมาทำเคยค่ะ ดีมากเลยค่ะทุกคน ทุกคนคะ ตอนนี้ไมค์กำลังจะขึ้นไปที่ชั้นสองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าชั้นสองจะมีอะไรบ้าง เหมือนข้างบนจะเงียบมาก เราต้องพูดเบาๆ เดี๋ยวรบกวนคนอื่น เข้าได้หรือเปล่า เขาไม่ให้เข้าหรือเปล่า ห้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์ศิลปะสากลค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลงานของคุณอาดูลบุญฉ่ำ ชื่อผลงานนพรัตน์ธาราค่ะทุกคน ทุกคนคะ ไม่ ไม่ขอถ่ายแบบผ่านๆนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้มาอยู่ที่ห้องภาพแสดงสีน้ำค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพสีน้ำต่างๆค่ะทุกคนคะ เสียงไม้ก้องมากเลยค่ะทุกคน สำหรับใครที่ชอบงานศิลปะนะคะ ต้องมาให้ได้นะคะ อันนี้คืออะไร ท่าเรือเกาะลันตา ไม่อยู่ในห้องคนเดียวค่ะทุกคน ในห้องไม่มีใครเลย สวยมากอ่ะ ชอบ ทุกคนคะเหมือนแม่ไม่อยู่ในโลกของศิลปะเลยค่ะ มีแต่ภาพวาดศิลปะเต็มไปหมดเลยค่ะ สวยมากๆ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวค่ะ มันก็เลยเงียบๆหน่อยนะคะ
ทุกคนคะ ตอนนี้มาอยู่ที่อาคารสาธิตการผลิตลูกปัดค่ะ ในนี้ก็จะมีพวกลูกปัดต่างๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีจุดตรงที่เป็นจุดสาธิตสำหรับการทำลูกปัดค่ะ มีอุปกรณ์พวกการเจียลูกปัดเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่จะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
ทุกคนคะ ตอนนี้ไม่อยู่ในนอกของ พิพิธภัณฑ์นะคะ อันนี้เป็นประติมากรรมการเดินทางของลูกปัดค่ะ โดยดอกเตอร์ณรงค์กีรติพลานนท์นะคะ อ๋อ เป็นอย่างนี้เอง ทุกคนคะ อันนี้เป็นระเบียบของการเข้าชมนะคะ ก็คือให้ฝากกระเป๋าไว้ที่นี่ แล้วก็ห้ามนำอาหารเข้านะคะ ห้ามจับ หรือว่าสัมผัสส่วนแสดงของภายใน แล้วก็งดใช้เสียงนะคะ ห้ามใช้แฟลชในการถ่ายรูปด้วยค่ะ แต่ว่าสามารถถ่ายวิดีโอแล้วก็ถ่ายรูปได้นะคะ ทุกคนคะ สำหรับใครที่มาเที่ยวกระบี่นะคะ สามารถมาแวะได้ที่พิพิธภัณฑ์ลูกปัดอันดามันนะคะ ของกระบี่กันนะคะ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวน้อยมากๆเลยค่ะ ไม่อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันนะคะ สำหรับการมาเที่ยวนะคะ เราสามารถมาเที่ยวได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เลยค่ะ ตั้งแต่ อืม เปิดตั้งแต่ประมาณ เปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง สี่โมงเย็นนะคะ ใครสนใจมาได้เลยนะคะ ไม่หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไม้ด้วยนะคะ อยากให้ไม้ทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย